หน่วยใหญ่หลายพี่น้อง ได้บักฮุ่งเฮิมมา ไปได้บักฮุ่งเฮิมมาว่าแม่นมันสิเละมันบ่เละพี่น้องเอ้ย สิตำ บ่ตำมันก็สิเละก่อน แค่นี้ก็พอละ เครื่องนี้สิเอาไปนึ่ง นึ่งใส่ปลานิล สิตำบักหุ่งเหิมพี่น้อง อันนี้มันแก้วมันแก้วไปปิ้งไปเผา มาไว้กินแก้เผ็ด ไปร้านแขก ไปซื้อไตไก่ซื้อตับไก่ไปพ้อบักหุ่ง บักหุ่งเหิมพี่น้อง หุ่งเหิมหน่วยบักใหญ่ เลยมาตำ ตำบ่หมดดอกอันเหลือครึ่งหนึ่งสิเอาไปนึ่งใส่ปลานิล ข้าวจี่ มันเย็นพี่น้อง สิมาเว้า ให้ฟังพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปดอกเด้อเมืองไทย ว่าสิบินนั่นอาทิตย์หน้านี่บ่ได้ไปดอกจ้า เลื่อนแล้ว เลื่อนตั๋วไปเดือนใหม่ มันยากมันช้าหลายเซาอยากไปแล้ว ติดต่อสองมื้อสามมื้อเรื่องโรงแรม ก็บ่มีผู้ใดติดต่อมา ก็เลยตัดปัญหาพี่น้อง ไปจ่อๆไปวุ่นวายไปแบบ ไปเร่งๆ เฮ็ดเรื่องเร่งๆ ก็เลยบ่อยากไป ยกเลิก เลื่อนตั๋วไป รอเบิ่งว่าเดือนเมษา ถ้าเดือนเมษา มันไข้แน่บ่ให้กักตัวอาทิตย์หนึ่ง ก็จั่งว่ากันใหม่ แต่ว่าตั๋วก็จองแล้วเลื่อนได้วันนั่นล่ะพี่น้อง สิไปเล่นสงกรานต์ ฮอดเดือนสิไปมันสิว่าจั่งใดอีก มันยากหลาย เลื่อนหั้นเลื่อนนี่ เดี๋ยวก็โทรเลื่อนตั๋ว เดี๋ยวก็โทรเลื่อนนั่นเลื่อนนี่ ตั๋วเก่าตั้งแต่สองปีพู้น ก็ยกเลิกไป เพิ่มเงินเพิ่มแล้วเพิ่มอีก เพิ่มเป็นพันเลย ก็บ่ได้บิน ตัดสินใจมาเอาตั๋วใหม่ ได้ตั๋วใหม่แล้วก็สิบ่ได้บิน แต่ว่าตั๋วก็เลื่อนอยู่ เลื่อนไปเดือนใหม่พี่น้อง ปิ้งไตไก่พี่น้องเอ้ย ตอนปิ้งกินร้อนๆแซ่บๆกินกับข้าวเหนียว มันเย็นละขี้คร้านอุ่นอีก กินซัมมี่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อากาศก็บ่ดี ฝนตกหนาว ไปทางใดก็บ่ได้ ไปถ่ายคลิปทางนอกก็บ่ได้พี่น้อง ฝนตก ก็สิได้ออกไปแต่สวนหน่อย กับกินอยู่เรือนนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไสดอกช่วงนี้ ว่าถ้าอากาศดีแน่ ถ้าฝนบ่ตกว่าสิไปอั่น ว่าสิไปยามนางรมพี่น้อง สิไปลงทะเลมันสิได้ไปบ่ บ่ได้ไปไทยแล้วก็สิไปหานางรม สิไปเยี่ยมนางรมพี่น้อง รอเบิ่งเด้อว่ามันสิได้ไปบ่ ถ้าได้ไป ก็ถ้าได้ไปก็สิพาไปเบิ่งอั่นนางรม อยู่ช่วงหน้าหนาวอยู่แบบใด ฝรั่งสิไปไสอีกอะ มายืนหัวขวัญเด้อ ไปไสก็ไปโลด มาทาหยัง ไปละแม่ Tschüss ไปแล้วพี่น้อง บอกให้ขึ้นไปหาแม่ เอาผ้า ซักผ้าให้ยายรีดผ้าให้ยาย เอาของไปส่งยาย ช่วงนี้ก็อากาศบ่ดีบ่ดีก็สิได้กินนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยมีแต่กินกับกิน ออกไปทางใดบ่ได้ ก็สิได้ออกไป ไปทาสี ไปสวนน้อยเจ้าของหั่นล่ะพี่น้อง ไปเตรียมหม้องปลูกผัก ว่าสิได้ไปเมืองไทย สิได้ไปหาซื้อพันธุ์ผักมาปลูก ก็บ่ได้ไปซ้ำ ไปอยู่สิไปสวยไปหล้า กลับมามันสิปลูกทันบ่ล่ะ ผู้ใดมีพันธุ์ผักเอามาแบ่งแหน่เด้อจ้า สิเป็นผู้ปลูกดอก ยามนั้นจั่งมาเก็บกินนำกัน แต่ว่าในผักชีหอมมีอยู่ ไปซื้ออยู่ร้านแขกพี่น้อง ก็ไปซื้อร้าน ก็สิไปซื้อร้านฝรั่งนั่นล่ะในผักก็ได้ ในผักชีหอมชีลาว ผักอีตู่โหระพา มากะไว้ เบี้ยโหระพาเบี้ย เบี้ยผักอีตู่อยู่ร้านฝรั่งก็มีขายซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันก็ปลูกบ่ทันได้ได้มันหนาวแรง ปลูกลงก็แหล่ตายซื่อๆ โอ๊ยกินบ่หมดดอกพี่น้องเอ้ย หือ เห็นกะหล่ำก็ลืมส้มผัก คั้นส้มผักไว้ลืมเอามากินพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้ากินบ่หมดดอก เผ็ดแล้ว ลวกเส้นก็บ่อยากกิน เดี๋ยวกินมันแก้วตบท้าย มันแก้วปิ้งพี่น้องมันแก้วอันหมกหอมหอม อันมันแก้วซื้ออยู่ร้าน ซื้ออยู่ร้านเอเชียเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บคือบ้านเรา ถ้าไปซื้ออยู่ร้านฝรั่งมันมีน้ำหลายมันบ่หวานมันบ่แซ่บ มันมีแต่น้ำมันเป็นน้ำมันบ่หวานอันนี้ซื้ออยู่ร้านเอเชียหวาน หวานหอมคือมันแก้วบ้านเฮานี่เอามาปิ้งมาหมกหวานหอม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า